สวัสดีครับคุณผู้ชมก็เช้านี้ก็เจอกับอาร์ทคนรักเกษตรที่เช่นเคยนะครับ วันนี้มาสวนยาง ก็ไม่ได้มาตั้งแต่วันอังคารแล้วนะครับเพราะว่าฝนเข้านะเป็น เกือบอาทิตย์เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ฟ้าสางแล้ว ฝนไม่ตกครับเมื่อคืนก็มีโอกาสได้เข้ามากรีดยาง มาพูดคุยกันนะครับคลิปนี้นะครับ ว่า ฝนตก แต่ละที่นี่ตก ตกเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าน่าจะตกเหมือนกันแหละเพราะว่ามันเป็นฝนพายุเนาะ พายุมันเข้านะครับ วันนี้ก็มากรีดมีดแรกเลยนะครับเพราะว่าผมเก็บขายเมื่อวันพฤหัสมันกรีดไม่ได้นะครับฝนมันตกผมก็เลยเก็บขายเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งจะได้กรีดวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาพอดีนะครับ เป็นวันที่หนึ่งตุลาพอดีก็มาคุยกันนะ อันนี้ต้นยางยังหมาดๆอยู่นะครับ ผมจะ กรีดหนาหน่อยนึงเพราะว่าไม่ได้กรีดหลายวันนะครับ กรีดหนาเพื่อที่จะเอา เชื้อราอะไรออกด้วยนะครับ ก็ไม่ได้กรีดหลายวันยางก็จะไหลช้าหน่อยเพราะว่า มันย้อนนะครับเหมือนกับมันย้อนอ่ะเหมือนพอมันไม่ได้ โดนมีดมาหลายวันนะครับนี่ ก็ นี่ครับ ฝนตกบ่อยนะครับเนี่ยหน้ายาง หน้ายางจะดำเลยนะครับนี่ หน้ายางจะดำ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวมันก็ หลุดล่อนไปคนเดียวมันครับเดี๋ยวมันก็เดาะออกนะครับ กรีดหนาๆไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าน้ำยางจะได้ออกดีด้วยนะครับ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสนะครับ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันด้วยครับตั้งแต่ ตั้งแต่คลิปอ่า บอกสูตรน้ำหมักนะครับ แต่ว่าเมื่อวาน อ่าฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักติดกันสองวันนะครับตั้งแต่วันศุกร์ศุกร์กับ เช้าวันศุกร์กับเช้าวันเสาร์นะครับก็เมื่อวานผมก็ได้มีโอกาสไป เก็บจิกุ่งนะครับตามคลิปที่ลงก่อนหน้านี้เลยนะครับผมลงเมื่อคืนเอง ก็ คลิปอาจจะไม่ปฏิปต่อนะครับคลิปนะครับเพราะว่า อย่างคลิปข้ามน้ำนะครับให้น้องสาว อ่าน้องๆแถวนั้นนะครับที่เขามาดูพ่อดูแม่เขาเก็บนะครับ เก็บจี้กุ่งครับผมก็ให้เขาถ่ายให้ ก็กล้องเขาอาจจะไม่ชัดนะครับแล้วก็ ผมก็มาถ่ายให้ดูตอนนี้ผมได้จี้กุ่งนะครับ ได้กันเยอะนะครับจี้กุ่งเพราะว่าน้ำน้ำมันท่วมนะครับ น้ำนองมันก็ท่วมรูจี้กุ่งนะครับ มันก็ออกมา ก็ถือว่า อ่าเป็น อาหารชั้นดีนะครับ ภาษาอีสานเขาเรียกกิโปมหรือว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าทางทางเหนือเขาเรียกจิกุ่งนะครับ ภาคกลางก็จะเรียก ชื่อกลางเลยก็คือจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดยักษ์อะไรประมาณนี้ บอกเลยว่าโปรตีนสุดยอดอร่อย ของอร่อยนะครับของอร่อยประจำปี ปีหนึ่งมีครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวออกพรรษา ก่อนออกพรรษามันก็จะวางไข่นะครับพอมันวางไข่แล้วมันก็ตายไปนะ วัฏจักรชีวิตมันแค่ อ่าประมาณครึ่งปีนะครับประมาณหกเดือน เดี๋ยวปีหน้ามันก็จะออกอีกนะครับ ถ้าน้ำท่วมอีกผมก็เก็บ ผมก็เก็บแบบนี้ทุกปีนะครับเก็บทุกปีเลย ปีนี้ตั้งใจแล้วว่าจะทำคลิปให้ดูนะครับคลิปเก็บจิกุ่ง ก็ ไม่ทันครับเพราะว่า รีบ รีบไปเก็บเดี๋ยวไม่ทันเขานะครับเพราะว่ามัวแต่ถ่ายไม่ได้นะก็เลยไม่เอากล้องไปนะครับไม่ได้เอาโกโปรไปด้วย สนุกครับตอนหยิบนะครับเพราะว่ามันขึ้นมา ขึ้นเกาะตามกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้กิ่งส้มต้นส้มนะครับ มันเกาะเต็มเลย เสียดายไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มันเกาะกันแบบ ต้นหนึ่งเนี่ยโห เป็นสิบสิบตัวครับมันเกาะนะครับ สุดยอด สนุก ก็เลยทำคลิปให้ดู คั่นเวลาไม่ได้กรีดยางนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อ่า อีกประมาณสักสิบกว่าวันครับผมก็จะมี สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ที่เขาฮิตกันมากเลยครับทางภาคอีสานนะผมก็จะลองสั่งเอามาเลี้ยงดู แถวภาคภาคเหนือแถวบ้านผมนะไม่มีนะครับจังหวัดสุโขทัยแถวแพร่นะ แพร่อุตรดิตถ์ลำปางนะใกล้ใกล้ใกล้ๆบ้านผมนะไม่มีครับ หรือว่ามีก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่า มีใครเลี้ยงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเลี้ยงนะครับ จะทดลองดูแล้วก็จะทำ อ่าเลี้ยงขายเลี้ยงกินก่อนยังไม่ได้ขายเลี้ยงกินก่อน ถ้าอร่อยก็จะลองทอดขายนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดูว่าผมจะเลี้ยงอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันคุยกันเรื่องยางต่อนะครับ คุย จะถ่ายไปด้วยคุยไปด้วยนะครับคุยกันเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยจะมีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ ต้นยางสักเท่าไหร่เพราะว่า มันคิดไม่ออกครับ เพราะหลายๆช่องเขาก็ทำแล้วแล้วเดี๋ยวไปทำ ตามเขาเดี๋ยวก็ว่าก๊อปเขาอีกครับผมก็เลย คิดไม่ออกตึ๊บมันตื้อๆครับช่วงนี้ อย่างผมไม่ได้กรีดยางนะผมก็เข้าสวนส้มแล้ว ก็เอากรรไกรมาเงียบกิ่ง เงียบกิ่งส้มกิ่งเล็กๆนะครับกิ่งกระดงเขาเรียกกิ่งกระดง แต่ผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูอะ โอเค งั้น คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้า จะทำอะไรก็รอติดตามนะครับ เดี๋ยวไปคิดคอนเทนต์ก่อนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ